เปาจะมารีวิวแอลกอฮอล์นี่ก็เล็กน้อยมาก สามเปอร์เซ็นต์ กินยังไงก็ไม่เมา สีมันจะออกนัวนัวหอมมาก หอม
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van.
ฮัลโหลทุกคน วันนี้นะ เปาจะมารีวิวเบียร์ Rio Light สองรสชาตินี้ว่ารสชาติไหนจะอร่อยถูกใจเปานะ เปาขอชิมก่อนเลยละกัน เอารสชาตินี้ก่อนเนาะ อันนี้เป็นรสชาติ Rose and ลิ้นจี่ก็คือกลิ่นกุหลาบกับกลิ่นลิ้นจี่ผสมกัน Rio Light เนี่ยเปาต้องบอกก่อนนะ มันเป็นเบียร์ผลไม้ ซึ่งเป็นเบียร์ที่มันมีกลิ่น แอลกอฮอล์นี่ก็เล็กน้อยมาก สามเปอร์เซ็นต์ กินยังไงก็ไม่เมา หรือว่าใครเมาบอกไปด้วยนะ ไม่ก็เขียนคอมเมนต์มาเลย YouTube หรือ Facebook มาเลยนะ มา มาเปิดให้ดูเลย สดๆร้อนๆ นี่เลย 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 เสียงดัง พอเทให้ดูเลยว่าสีของเขาเป็นยังไงบ้าง นี่ นี่นะ กินนี้ก่อนเลยนะ สีของเขา เห็นไหมทุกคน ปอมือปิดให้ สีมันจะออกนัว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 อ่อนๆ เหมือนพิงโกเลยป้า ดูไฮมากเลยอะ กลิ่นลิ้นจี่นี่คือแบบเด่นชัดมาก แต่มีหอมกุหลาบด้วยอะ เอาดม ลองดูนะ อืม หอมมาก หอมจริงๆ ถ้ามันเย็นกว่านี้นะ จะแบบโอเคมากเลย ต้องบอกเลยว่าต้องเย็นจัดมากๆ กลิ่นเขาจะแบบหวานแบบกลิ่นหอมกุหลาบ หอมลิ้นจี่ แล้วก็หวานแบบหวานแบบละมุนละมุนน่ะ เออ ถ้าใครแบบกินเบียร์ไม่เป็น ก็แนะนำให้ลองตัวนี้ก่อนเลย อื้อหือ อ่า สดชื่น สดชื่น แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะ เป็นตัวนี้เลย Rio Light เหมือนกัน ยี่ห้อเดียวกัน ตัวนี้เป็นกลิ่นพีช ซึ่งแอลกอฮอล์ก็แค่ สามเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเลย สีจะแตกต่างกันนะตัวเอง อ่ะ มาเปิดนี้ให้ดู เปิดเลยนะ นี่เลย ก็เทสีให้ดูด้วย ปริมาณของของเขาก็คือ สามร้อยสามสิบมิลลิลิตร ก็คือ สามร้อยสามสิบ มิล นี่ ดูสีนะ ต่างไหม สีของเขาเป็นสีใสๆเลย ต่างกับตัวนี้เลย ดูดิ อย่างเห็นได้ชัด สีของตัวพีชเนี่ยเป็นสีใส แล้วรู้สึกว่าโซดาจะซ่ากว่าปะ รู้สึกจะซ่ากว่านะ เราไม่ได้เขย่ามานะ อ่ะ ลองดู ชิมให้ดู กลิ่นพีชมากๆเลยอะทุกคน กลิ่นซ่า ซ่า ซ่ามาก แล้วก็มีกลิ่นพีชที่แบบยังไม่ต้องเอาไปถึงจมูกเลยเนี่ย ก็คือได้กลิ่นแล้วอะ แล้วลองชิมรสชาติเขาดูกัน อืม ก็คือรสชาติก็ละมุน เป็นกลิ่นพีช รสชาติก็ดูแบบเหมือนกินน้ำพีชอ่ะ เออ เบียร์ผลไม้เนาะ สามเปอร์เซ็นต์เอง ไม่เมา ดูหน้าเปา ไม่เมาค่ะ อืม อร่อย อร่อย อร่อยทั้งสองรสชาติเลย ดูดิ สีเห็นไหม ต่างไหม อันนี้กลิ่นกุหลาบผสม ลิ้นจี่ ตัวนี้กลิ่นพีช กลิ่นพีชนี่สีใสมาก แต่ว่ามีความซ่าของโซดา ดูให้ชัดของโซดา เห็นปะ ชัด ตัวนี้พีช เป็นไง สี pink gold ดู high อ่ะ คือกินสองแก้วนี้คือเปา high แล้วก็เมาตีกันรัวเลย แล้วเกิดใครอยากให้เปารีวิวอะไรนะ ทักมาแล้วกันทางสองช่องทางนี้ ช่องทางแรกเลยก็คือ O-Ganic Channel ผ่านทาง YouTube แล้วก็ช่องทางที่สองก็จะเป็น Facebook O-Ganic Channel เลย ซึ่งสองช่องทางนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจเปาโดยการกด Subscribe กดติดตาม กดถูกใจ แล้วก็สั่นกระดิ่งให้เปาด้วยนะ ถ้าเกิดใครใจดีก็อย่าลืมกดดาวให้เปาด้วย แล้วก็กระป๋องทั้งสองกระป๋องเนี้ยเปาหาซื้อได้ในเซเว่น แต่เซเว่นจะบอกก่อนนะว่าไม่ได้มีทุกที่ที่จำหน่ายกระป๋องละ สามสิบเก้าบาท ถือว่าย่อมเยา ก็เหมาะกับผู้หญิงหวานๆ cool ๆ ใสๆนะคะ ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากจะดื่มแอลกอฮอล์เยอะๆ เปาแนะนำเลยสองกลิ่นนี้ แต่รู้สึกวันนี้เปาถูกใจตัวนี้มาก Rio Light วันนี้เปากินสองกระป๋องนะ กระป๋องหนึ่งตก สามเปอร์เซ็นต์ สองกระป๋องตก หกเปอร์เซ็นต์ เฮ้ วันนี้ว่ากิน หกเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่เมาไม่รู้กันเลย คือตีกันมั่วซั่วรินพันกันได้เลย วันนี้เปาขอ Rio Light เชียร์ไปกับทุกคนนะ Cheers บ๊ายบาย